สาธุขอให้รีบผีบานด้วยเถิด พอขอพรกับท่านเทพไปแบบนั้น เอ๋ฉันน่ารักขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ฉันก็เริ่มที่จะมองเห็นตัวเองและคนรอบตัวเป็นผู้หญิงสาวสุดสวยละ
เพื่อนในชมรมมังงะ
ทากิโปโยะวันนี้ดูต่างออกไปนะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ส่วนนี่คือทากิโปโยะ
แต่มีแค่ฉันคนเดียวงั้นเหรอที่เห็นแบบนั้นนะ อ๋อเปล่านี่ เสียงยังเหมือนเดิมเลย หรือจะไม่ใช่ยูริสลับเพศกันนะ แบบนี้จะเรียกว่ายูริได้ไหมนะ เอ๊ะ แต่ว่า จะว่ายังไงดีล่ะ ดูน่ารักกว่าทุกทีนะ ไม่อะนี่มันยูริชัดๆเลย ฝ่ายที่น่ารักมันแกต่างหาก ไม่ได้นะจะโดนภาพลักษณ์หลอกไม่ได้ตอนเสียงก็รู้ผู้ชายชัดๆ ฉันก็คิดอย่างนั้นนะ อ่า ฉันเองก็เหมือนกัน นิดนึงอะนะ หยุดพูดด้วยเสียงหล่อได้แล้ว ฉันจนถึงตอนนี้ไม่เคยสังเกตถึงเสน่ห์ของทากิโปโยะมาก่อนเลย คิดว่านะ อืม บอกไว้ก่อนนะว่าที่หัวใจของฉันเต้นรัวไม่ใช่เพราะแกหรอกนะ นี่มันฮาเร็มหรือไง เดี๋ยวสิพวกแกอย่ามาแย่งฉันพูดสิ
อาเรแบบนี้ก็ยูริไม่ใช่หรือไง
ถึงจะไม่ค่อยเข้าใจก็เถอะว่าทำไมจู่ๆถึงคิดแต่งหญิงมากันนะทากิโปโยะ
แต่ก็
แต่ก็น่ารักสุดๆไปเลยนะยังชอบอ่ะ